สวัสดีพี่น้องพ้องเพื่อนแฟนเพจทุกท่านนะครับ แล้วก็ ท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ลุงมหาพาคุยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมติดตามเข้าไปติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมตั้งใจนะครับมาตอบคำถามนะครับ มาตอบคำถามพี่น้อง แฟนเพจเขาถามมาหลายนะครับ เกี่ยวกับผมจะเอาคำถามในที่มากที่สุดนะครับ ก็มาตอบให้นะครับผม ถามมาหลายที่สุดก็คือว่าเว้าอีสานแด่เว้าภาษาไทยปนไปนำนะครับพี่น้องเนาะจะได้ฮู้เรื่องกันเว้าเป็นกันเองเฮานี่แหละนะครับผมเมื่อกี้ผมเรียนพิเศษนะครับ เรียนออนไลน์กับเพื่อนนะครับ เพื่อนเกาหลีนะครับ ผมอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เวลาบ่าย2นะครับ2 3 4อยู่บน4นะครับบ่าย4นะครับ4โมงผมอยู่นี่2โมงเรียนตั้งแต่เรียน2ชั่วโมงนะครับผมนะ เรียนออนไลน์เสร็จนะครับเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะ อัดคลิปตอบคำถามเกี่ยวกับ นี่ที่ถามมามากที่สุดนะครับ อ้าย ได้ยินข่าวว่าเกาหลียกเลิกวีซ่าแม่นบ่เป็นแนวใด นะครับคำถามนี้นะครับ สุดฮิตนะครับสำหรับแฟนเพจท่านใดที่ถามเข้ามานะครับนะ บอกง่ายเนาะเพิ่นย่านเข้าเกาหลีบ่ได้จังซี่นะครับผมนะ การที่เราจะเข้าเกาหลีช่วงนี้นะครับ ต้องติดตามระวังเฝ้าติดตามข่าวนะครับ พอมันติดโควิด-19 ตัวเดียวพี่น้องนะครับนะ ข่าวก็ออกมา2มื้อออกมาทีหนึ่ง3มื้อออกมาทีหนึ่งนะครับจะข่าวเป็นอะไรนะครับ เอาเป็นว่าผู้ใดอยากเข้าเกาหลีก็ติดตามข่าวสารนะครับ แล้วก็รอเบิ่งเพจที่ผมโพสต์ลงไปนะครับสำหรับท่านใดที่จะเดินทางไปพร้อมผมนะครับ สำหรับข่าวที่มีการ ถามมามากที่สุดก็คือการยกเลิกวีซ่า 90 วันเข้าเกาหลีนั่นนะครับ ปกตินะครับ คนไทยของเรานะครับ ไปเข้าไปในเกาหลีนี่บ่มีวีซ่านะครับ เข้าไปได้เลยแม่นบ่ครับ นะทีนี้มันออกกฎหมายนะครับ มาตรการใหม่ออกมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 13มื้อนี้วันที่หยัง 14มื้อนี้14 ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับกฎหมายนะ ก่อนที่มันจะออกประกาศใช้เป็นทางการก็คือตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมานะแต่มันออกมาก่อนหน้านั้นเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะครับนะแต่บังคับใช้ตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมาหลังเที่ยงคืนเมื่อวานเป็นต้นมานะครับนะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปในประเทศเกาหลีได้นะครับ อย่างที่พูดไปนะครับ เป็นการยกเลิกชั่วคราวนะครับผม สำหรับท่านใดที่จะเข้าไปประเทศเกาหลีนะครับ ถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ให้ไป ทำให้ไปกรอกขอวีซ่า C3 นะครับผมให้เข้าไปนะครับนะ บางคน ใครอยากไปจริงๆ ก็ต้องไปกรอกขอวีซ่า C3 ตัวนี้นะครับผม ซึ่งวีซ่า C3 นั้นรายละเอียดยาวเดี๋ยวมื้อสิเว้าให้ฟังผู้ใดอยากรู้ก็มีแฟนเพจใส่ละ ก็มีแฟนเพจถามมาหลายคนอยู่นี่ว่ามันยังนี่ อะไร พี่ หนูอยากไปบางคนก็ไปเรียนเนาะบางคนก็ไปวีซ่า C3 F1 F หยังเขาถามมานะครับผมมันหลายคนนะครับผม เดี๋ยว โอกาสยกยอดไปพรุ่งนี้นะครับสำหรับการวีซ่าต่างๆนั้นเป็นแบบไหนยังไงนะครับการยื่นขอวีซ่าแต่ละประเภทนั้นไม่เหมือนกัน นะครับผมชั่วคราวนะครับไม่ใช่ถาวรนะครับคิดว่าพ้นวิกฤตโควิด -19 วิกฤตนี้มันผ่านไปแล้วผมก็คิดว่าเกาหลีก็คงสิคืนฟรีวีซ่าให้เฮาคือเก่านะครับผมนะตอนนี้มันติดปัญหาก็คือโควิดครับพี่น้องผมก็เฮ็ดหยังบ่ได้ครับที่จริงผมมีแผนสิบินไปเกาหลีวันที่5 เมษายนนะครับก็ไปบ่ได้ครับเพราะว่าติดพิษโควิดนะครับผมนะผมก็ไปไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็ได้อาศัยเรียนออนไลน์นะครับกับเพื่อนนะครับผม เวลาประเทศไทย ผมบ่าย 2เขาอยู่พุ่น 4 โมงเนาะเรียนเวลาเรียนนำกันนะผมก็เรียนออนไลน์ถามข่าวข่าวอย่างหลายอย่างนะครับเพราะว่า เฮาก็เวลาว่างหลายช่วงนี้นะครับผมเอาละครับเป็นที่รู้กันนะครับ ตอนนี้ก็คือว่ายกเลิกแบบชั่วคราวนะครับผมนะไม่ใช่ถาวรนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปหลายครั้งนะครับสำหรับแฟนเพจของเราที่ติดตามเพจและก็ติดตามช่อง YouTube นะครับเคยแนะนำไปแล้วนะครับนะ ผู้ใดสิเข้าเกาหลีนะครับเคยแนะนำไปแล้วนะครับผมคนที่จะเข้าเกาหลีช่วงนี้ก็ต้องชะลอก่อนนะครับมันไม่คุ้มกันนะครับนะไหนสิค่า ไปกักตัวอีกพี่น้อง ถ้าอยากไปเกาหลี ตอนนี้ไปได้ไหมถามผมนะไปได้นะครับแต่ว่ามันบ่คุ้มกันนะครับเป็นเสียเงินเป็นแสนนะครับพี่น้องเสียเงินเป็นแสนนะครับไหนถ้าคนที่ถามเข้ามาบอกว่าพี่มหาลุงมหาอยากจะเข้าเกาหลีตอนนี้ได้ไหมนะครับได้นะครับนะแต่คุณมีเงินมากไหมนะมีเงินพอไหมครับนะ ไหนสิดำเนินเรื่องขอวีซ่า C3 นะครับไปถึงพุ่นแล้วไซสิไปได้กักโตอีกบาทนี้พี่น้องกักโตก็คืนละแสนคืนละ 3,000 โอ้ย นะครับผม จบกันนะครับมันต้องมีเงินหลายนะครับผมเสียเงินหลาย นะครับสำหรับแฟนเพจเรานะครับท่านใดที่อยากจะเข้าไปพร้อมผมนะครับก็ต้อง รอฟังข่าวนะครับ เพราะว่าข่าวนั้นเปลี่ยนแปลงทุกวัน ต้นเหตุก็มาจากโควิด -19 นี่แหละครับแย่อีหลีโควิด -19 นะครับผม เอาละครับมื้อนี้ตอบคำถามให้หายข้องใจนะครับมื้ออื่นเฮาจึงเว้าเรื่อง วีซ่าต่างๆนะครับการขอวีซ่าต่างๆเฮาสิมาเว้ามื้ออื่นเรื่องมื้ออื่นนะครับมื้อนี้เฮามาตอบคำถามเกี่ยวกับ การ รัฐบาลเกาหลีออกมาประกาศยกเลิกวีซ่านะครับผม90 วันนะ ไม่ใช่ถาวรนะครับเป็นการยกเลิกชั่วคราวนะครับนะ หลายท่านหลายคนก็คงหายข้องใจกันแล้วนะครับ ถ้าไม่จำเป็นผมแนะนำไม่ต้องเข้าไปนะครับช่วงนี้นะครับไหนเข้าไปแล้วไหนจะกักตัวอีกไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้ผู้ใดละถามยังมาอีกแล้วบัดนี้ เอาถามมาอีกแล้ว <laughs> พี่น้องถามมาอีกแล้ววีซ่าอะไรเนี่ยขออนุญาตนะครับถามมาอีกแล้วว่าอะไรนี่ พี่ถ้าจะเข้าไปเกาหลีตอนนี้เข้าไปได้ไหมอ๋อคำถามเดิมเห็นไหมครับหลายท่านหลายคนตอนนี้ก็อยากจะเข้าไปในเกาหลีนะครับก็ไม่รู้เกี่ยวกับการจะเข้าไปเกาหลียังไงนะครับเอาเป็นว่าติดตามข่าวสารด้วยแล้วก็ติดตามเพจผมด้วยนะครับผมจะมีข่าวสารผมจะแจ้งอัปเดตให้ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ของเรานะครับนะท่านใดที่จะเข้าไปเกาหลีตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับรอก่อนนะครับพี่น้องรอก่อน เพราะว่ากฎหมายใหม่มันเปลี่ยนมาเรื่อยๆเราต้องตามติดตามข่าวสารนำนะใจเย็นๆครับพี่น้องถือว่าเราพักผ่อนครับช่วงนี้นะครับสงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นน้ำนะครับผมนะมื้อนี้วันที่14นะครับสงกรานต์ปกติจะเล่นน้ำนะครับ ในรอบศตวรรษนะครับในรอบหลายๆปีนะครับสงกรานต์ห้ามเล่นน้ำพี่น้องสงกรานต์ห้ามเล่นน้ำมันเงือดไหล ค่อยก็ได้ เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับนะมาสรุปให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องยกเลิกวีซ่าสรุปว่ายกเลิกแบบชั่วคราวเด้อครับบ่แม่นถาวรนะเอาละครับพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดก่อนสิลาจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมนำเด้อมื้อนี้ลาไปก่อนครับพ้อกันมื้อนะพี่น้องสวัสดีครับ